สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการ นะครับ นะฮะทำรั้วชายาเป็นกำแพงนะครับ สังเกตดูนี่ถนนนะครับ และนี่ก็คือ รั้วชายา นะครับของเรา อันนี้ผมตัดแต่งไปรอบหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นชั้นนอก ส่วนอันนี้เป็นชั้นใน นะครับ สังเกตดู นะฮะเนี่ยทึบๆนะฮะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะฮะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับโล่งๆฝั่งนี้ นะครับ สังเกตดูนะฮะ เนี่ยฮะโล่งๆฝั่งนี้นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะทึบเลยนะฮะแซมด้วยกระถินนะครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยแล้วแต่งตัวสวยๆหน่อยนะครับ ที่เขาแหลมออกมาแล้วก็เจียเลยเจียออกใช้กรรไกรเจียมันก็จะเป็นเนี่ยสวยเลย เป็นกำแพงเลยครับพูดง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ หมาแมวรอดไม่ได้งูรอดไม่ได้สวยไหมฮะ นะฮะสวยนะฮะเห็นไหมฮะ นะครับเนี่ยฮะแล้วก็ให้ความร่มรื่นร่มเย็นด้วย นะครับ ดูดิฮะทำไว้2ชั้น3ชั้นนะ1ชั้น2ชั้น3ชั้น นะครับแล้วก็กิ่งก็สามารถที่จะตัดแต่งได้นะครับลองไปดูนะครับไม่เปลืองเงินกัน นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเป็นลวดหนามธรรมดา เนี่ยฮะ หนาทึบอย่างนี้เลยแล้วก็สวยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ นะเราก็มาดูภายในนะครับเห็นไหมฮะ นี่ภายในทางเข้าก็ จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ปลูกไปเลยครับเนี่ย แดดส่องไม่ถึงแน่นอนนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ด้านในเห็นไหมฮะ สังเกตดูนะฮะโล่งๆอย่างนี้นะฮะนี่ทึบละนะครับ ก็ เนี่ยครับแนว รั้วผักชายาทั้งนั้นนะครับ ปักห่างคืบหนึ่งนะครับ ปักห่างคืบหนึ่งแล้วก็เด็ดยอด เขาตลอดเวลานะครับ เขาก็จะให้พุ่มที่สวย อย่าปล่อยให้เขาสูงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมาตัดนะฮะ เด็ดยอดไว้อย่างเงี้ย นะ นะโอเคนะครับ โอเคนะครับร่มรื่นนะฮะสองข้างเลย นะครับขอบคุณมากครับ